ไปกับทีมงานพี่บุญธรรมกับเจตังเนาะบุญธรรมกับเจตังอยู่ทางกาฬสินธุ์
เอานี้ถอแผงลอตเตอรี่
วันนี้ ไปเมื่อนั้นก็ไป
เอาไหมยาย
ยามออกเด้อ
ถามเล่าแล้วก็เว้าความฝันเนาะงวดก่อนน่ะ แต่ว่าเราฝันน่ะเราฝันดีดีฝันคือจัง ไอ้
โอ้ยมืดเด้อพี่น้องเด้
ข้าเจ้าหมุนก็หมุนนั่นหมุนออกผลออกรางวัลไหมเป็นหมุนนั่น
อ
อันอิหยังก็เพิ่นเดินวงล้อนะ
วงล้อ ค่ะ
แล้วมันก็สิตกลง นะแล้วเพิ่นก็บอกให้แม่ตันน่ะเบิ่งว่าซั่นเป็นผู้เฒ่าเด้เพิ่นว่า
อืม
งวดก่อนน่ะตกลงเป็น79 งวดที่
อืม
อืม
มันออก79อันนี้เว้าสู่ FC ฟังเนาะ
ค่ะ
ออกตรงๆไหมงวดนี้เพิ่นก็ว่าฝันแบบเก่าว่าซั่นแม่ตันน่ะเราฝันแบบเก่า ก็เป็นผู้เฒ่าผู้นั่นล่ะว่าซั่นเด้
ก็แล้วก็
<laughs> บ่อันนี้งวดก่อน
โอ้บ่ได้ยินแต่
เอา
ว่า
ว่า 69เนาะ
พี่น้อง
บ่79งวดก่อนว่าสู่ฟัง
โอ้ติ อันจัง
ตามนตการ
วันนี้งวดใหม่
ซั่นเนาะ
ก็บ่เห็นดอกพี่น้อง
ค่ะพี่น้อง
หูมันแวบ่
เอ้ยมันมืดมันมืด
บัดนี้เพิ่นก็เลย ฝันแบบเก่าแบบงวดที่เพิ่นมาหมุนให้79เป็นผู้เฒ่าผู้เก่าผู้ชาย บัดนี้เพิ่นว่าอั่นเพิ่นก็บอกแม่ตันไปนั่งเนาะ แล้วก็ผู้ชายผู้เฒ่าผู้นั้นน่ะกับคล้ายๆเป็นที่เฮาเห็นในโทรทัศน์ล่ะเราสิขึ้นไปเทิงเวที ไปหมุนให้แม่ตันนั่งอยู่ทางหน้านั่งเบิ่งแล้วก็สิไปหมุนหมุน มันก็สิตกลง นะตกลงสามลูกเนาะสามลูกนะเพิ่นว่ามันเป็น567เป็นเลขเลี่ยง 567
ห้าหกเจ็ด
อืม
บาเนียนสองโต สองโต78
อืม
แต่ว่าเราก็เลยฝากมาว่าเลขมากเล่าน่ะ99เท่า
ง่าย
อืม
นี้ล่ะเลขแม่ตัน
99 9669 นำตัว
แต่ว่างวดก่อนนี่มันแม่นมันเป๊ะนะแต่ว่างวดนี้ก็บ่รู้ว่าสิเป็นจังไดเพราะว่าก็เป็นความฝันของแม่ตันเราไปนอนอยู่หน้าเด้ แล้วก็หน้าเล่าน่ะ มันสิมีแต่พี่น้องเพิ่นน่ะแหมแต่ว่ามันเป็นครัวใหญ่แหม ในขี่เข้าไปทั้งในหน้าเล่าน่ะ มันสิ แต่พี่แต่น้องเพิ่นน่ะ ประมาณ6-7ครัวอยู่ในนั้นน่ะ อยู่นำกันน่ะ เป็นคล้ายๆหมู่บ้านหนึ่งหมู่บ้านโบราณเลยแหม แล้วมันเป็นแต่อยู่เป็นแต่อยู่คือสมัยตะกี้ไปเห็นละไปเห็นหม่องเพิ่นอยู่น่ะ
อ๋อ
แต่เพิ่นก็ว่าเป็น ที่ของเพิ่นตะกี้น่ะ เพิ่นไปไถนาไถหยังน่ะ มันเป็นเพิ่นเห็นกระดูกนะไปไถพอให้กระดูกโบราณจังซี่น่ะ
อ๋อ
เพิ่นก็ได้ <coughs> เอาไปไว้หม่องโพนผีตาแหก
ที่โบราณ
โพนอยู่ภูมิของเพิ่นน่ะภูมิหน้าเพิ่น แต่ก่อนที่สิออก YouTube เนาะก่อนที่พวกพี่บุญธรรมเพิ่นจะรู้แม่นบ่ เพิ่นถือมาหลายงวดแล้วเด้ วันนี้พี่บุญธรรมเราเลยไปซื้อของนำร้านค้าเพิ่นเลยบอกพี่บุญธรรมว่า
อืม
แม่ตันนี่เราฝันถือหวดดีคือบ่ลองไปหาเพิ่นนะเพิ่นก็เลยทีมงานก็เลยไปสืบไปเสาะหานำไปหาจนพ้อนี่ล่ะ แต่ว่างวดแรกที่ทีมงานไปทายบ่เข้าดอกมันหลุด
ค่ะ
เพิ่นให้17 มันงวดนั้นมันออก09ป่ะ แล้วให้17กับ91นี่ล่ะมันก็รุดไป แต่ว่างวดที่ผ่านมางวดที่สองน่ะ มัน79ตรงๆงวดนี้ก็นี่ล่ะเพิ่นให้มามีก็จะมีสามตัวมี567แล้วก็สองตัว78แล้วก็เลขมากเลขชอบของแม่ตัน99มีแค่นี้นะ
ค่ะ
เนาะค่ะ
ชอบก็จัดขัดผ่านนะคะ
บ่ได้เอาสมุดอันนั้นมา
เพิ่นก็จัดเด้อ
เพื่อมันได้ช่วงน้ำเพิ่นแต่ว่าเห็นว่าเพิ่นสิให้งวดนี้งวดสุดท้ายไว้ซั่น
เพราะว่า
เพิ่นว่า
2 ตัว 78
เป็นเพียงแนวทางเด้อ
จ้าภูมิเพิ่นมาเข้าฝันแม่ตันว่าสิให้เป็นงวดสุดท้ายว่าซั่นอันนี้เฮาก็บ่รู้เนาะเพิ่นเว้ามา
เอาไผสิเขียนเอากระดาษให้
เอามาสิเขียนให้
เอาสมมติใส่พี่เจเขียนออกคีบ่ได้บอกเป็นซีกแบบนี้
มาสิ
เอาของคนนี้เจ้าดึงไว้ให้
เว้าสู่กันฟังเนาะค่ะ
ค่ะ เว้าซอยกันฟัง
เอานี้เด้อ
เว้าซอยกันฟัง
อันนี้คือ